你的生日我就
หวังนะคะ แล้วก็เห็นว่าอยากมาเรียนต่อ
ทีนะคะ
ขอให้น้องจูนนะคะ
Happy Birthday นะ
เกิดปีนี้พี่ชมก็ขอให้น้องจูน
สวัสดีค่ะน้องจูน 祝你生日快乐นะคะ Happy Birthday ค่ะ ขอให้วันเกิดนี้นะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็สมหวังในทุกๆสิ่งเลยนะคะ ขอให้น้องจูนนะคะ สามารถได้ไปเรียนต่อที่เมืองจีนตามที่ฝันตามที่หวังด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ได้ไปเพื่อนกับเพื่อนที่ดีๆ อย่างน้องจอยด้วยนะคะ พี่จะขอดลบันดาลจาก ท่านฮกลกซิลข้างหลังพี่นี้นะคะ ขอให้น้องจูนและน้องจอยประสบความสำเร็จได้ไปเรียนจีน แล้วก็ไปเก็บเอาช่วงเวลาของเรา เขาเรียกอะไร เป็นช่วงชีวิตที่สำคัญช่วงหนึ่งของเรามานะคะ บ๊ายบายค่ะ
Happy Birthday นะคะน้องจูน ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เรียนเก่งๆ ถ้าชอบภาษาจีนก็ตั้งใจฝึกนะคะ ก็หวังว่าจะได้เจอกันที่จีนเนาะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะ ที่ ติดตามช่องพี่ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
สุขสันต์วันเกิดน้องจูนนะคะ 祝你生日快乐นะคะ อันนี้คลิปนี้เป็นน้องจอยขอมานะคะ จากเพจสไปไชน่านะคะ ก็ขอให้สมหวังนะคะ แล้วก็เห็นว่าอยากมาเรียนต่อที่ประเทศจีนนะคะ สู้ๆภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ใช้บ่อยๆ แล้วก็ทุกปีในวันเกิดเนี่ยขอให้เราคิดว่าเราหมดเวลาที่จะสนุกไปหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็จริงจังกับชีวิตให้มากๆ แล้วก็ถ้าเราจริงจังมากแค่ไหนพยายามมากแค่ไหน เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนั้นนะคะ ขอให้สู้ๆ แล้วก็สมหวังเท่ากับสิ่งที่เราพยายามนะคะ
ฮัลโหลน้องจูนสุขสันต์วันเกิดนะคะมีความสุขมากๆนะจู้หนี่เชิงลือควายเลอ ก็ วันเกิดปีนี้พี่ขอให้น้องจูนมีความสุขมากๆแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในทุกเรื่องเลยเนาะ อ่าแล้วก็อ่าเรื่องเรียนจีนแล้วก็ภาษาจีนเนี่ยถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยทักมาหาพี่ได้เสมอเลยเนาะพี่ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมตอบในทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัวก็คุยกับพี่ได้ทุกเรื่องเลยนะ Happy Birthday อีกทีนะคะ
สวัสดีค่ะน้องจูนก็พี่ชมนะคะ จากช่องจีนจัดค่ะ วันเกิดปีนี้พี่ชมก็ขอให้น้องจูนมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการอยากทำอะไรก็ต้องทำสำเร็จทุกอย่างเลย เห็นบอกว่าอยากไปเรียนภาษาจีนใช่ไหมที่เมืองจีนเนาะเราก็ชอบภาษาจีนมากๆก็ ดีแล้วที่ชอบภาษานี้ขอให้เก็บความตั้งใจนี้ต่อไปจนถึงวันที่เราได้ไปเรียนจีนมันต้องมีสักวันที่ได้ไปสู้ๆนะคะ Happy Birthday จ้า
น้องจูน พี่ปิงเองนะคะ Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ช่วงนี้เรียนหนักก็ขอให้สอบผ่าน ขอให้สอบได้คะแนนดีๆนะคะ แล้วก็ดูคลิปพี่ปิงเยอะๆด้วย ขอบคุณนะคะที่ชอบและติดตาม
ฮัลโหลน้องจูน พี่เพชรเองนะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ วันเกิดปีนี้ก็โตขึ้นอีกหนึ่งปี ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอะไรก็สมปรารถนาเนาะ你的生日我就祝你身体健康，一切顺利，天天开心， Love you。